เป็นวุ้นออกมาอย่างนี้เลยนะเห็นไหม เป็นวุ้นอย่างนี้มาเลยเห็นไหมนี่ นะโม
ครับผม
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ช่องนะโมครับผม
ครับ
นะโมครับผมวันนี้เรามาทำอะไรกันลูก
ทำสเลอปี้
เราจะมารีวิว แก้วทำสเลอปี้นะครับที่เราได้มาจากกล่องสุ่ม
พิมพ์
แม่พิมพ์พายนะครับตอนนี้เราจะทำลำสเลอปี้กันครับนี่แก้วนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราก็ เอาแก้วเนี่ยไปแช่ช่องฟิตนะครับไปแช่เย็นไว้ให้มันเป็นน้ำแข็งให้มันเย็นนะครับ
ตรงที่ว่าไอ้เนี่ยเครื่องทำมันจะเป็นน้ำแข็ง
นี่นะครับเนี่ยมันเป็นน้ำแข็งนะเนี่ยพอเราไปแช่ช่องฟิตไว้นะครับแล้วก็
ข้างใน
เดี๋ยวเราจะต้องเอามาบีบกันแบบนี้ครับบีบแบบนี้
ดูหนูเขาได้ใจน้ำโข
อ่ะ
แล้วก็แกะออกมา
เดี๋ยวเรา หมุน
อันนี้เราล้างอย่าง
อ่ะลองล้างเราเทโค้กเลยลูก
โอ้เย็นมาก
อย่าเอามือหยิบใส่เข้าไปสิทำไมมันมือจับทำไมลูกไม่เอาไม่ได้ลูก
โอ้ยเย็นมาก
อ่ะเอาโค้กเทเข้าไป
ว้ายเย็นเจ๋ง
นี่เอาโค้กเทเข้าไปลูกโค้กเทเข้าไปค่อยๆเทค่อยๆเทเข้าไป เทเข้าไป
พอก่อน
เทอีกเทอีกเทอีกเทให้ถึงแค่ขอบของข้างใน เอาพอ
อยากกินกันดู
แล้วก็ปิดฝาหมุนฝาเกลียวเลยน้องโมอย่าพึ่งน้องโมอย่าพึ่งน้องโม
โอ้ยเพิ่งมา
หมุนฝาเกลียวเลยพี่มนให้พี่มนหมุนรูปเดี๋ยวผมหก หมุนนี่หมุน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 ให้เป็นเกลียวหมุนเป็นเกลียว
เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้
โจ
แล้วก็เอามือบีบยกขึ้นมายกขึ้นมาบีบดิ
บีบใช่ปะ เฮ้ย
ยกมาบีบน้องโมอย่าพึ่งน้องโมอยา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 เขา บีบบีบลูกบีบน้องโมอยู่เฉยโมดูพี่มนดูพี่มนบีบ
เราว่าใส่น้ำเยอะไปนิดนึง
บีบเลยบีบค่อยๆบีบบีบบีบไปเรื่อยดิบีบไปเรื่อยบีบวนหมุนไปหมุนไปบีบมาบีบไปเรื่อยบีบไปเรื่อยบีบวน
ไม่งั้นทำแรงเดี๋ยวมันเนี่ยเดี๋ยวมันหก
นั่นแหละบีบหมุนหมุนบีบหมุนงั้นแหละ
ใส่น้ำเยอะไปนิดนึง
ไม่มีหรอกหมุนไปเถอะหมุนไปเถอะบีบไปเลยเพราะมันขึ้นมาไม่วนไม่ได้ บีบไปเรื่อย
เย็น
นั่นแหละบีบไปเรื่อย
เมื่อกี้หนูเอาขนมปังเลย
บีบจนว่าเป็นวุ้นอ่ะ บีบจนเป็นวุ้นอ่ะ บีบต่อเนื่องเลยบีบต่อเนื่องเลย ต้องบีบต่อเนื่องนะบีบต่อเนื่องให้เป็นวุ้นเลย
ไม่ได้จะไปเจนเบอร์
บีบอย่างนี้ที่มนบีบเข้าบีบเข้าบีบเข้าอย่างเงี้ยไม่ใช่บีบขึ้นมาอย่างนั้นบีบบีบบีบงั้นแหละบีบงั้นแหละบีบไปเรื่อยบีบไปเรื่อยเลยอย่างนั้นแหละ
ไม่ได้ขึ้นไป
อย่าบีบแบบให้มันลุดขึ้นมาแบบนั้น เนี่ยเวลาบีบอะเราบีบอย่างเงี้ย
มันเย็น
เนี่ยบีบอย่างเงี้ยบีบไปเรื่อยอย่างเงี้ยบีบอย่างเงี้ย
เย็นได้ไหม
นะเดี๋ยวพอดูบีบให้ดูนะนี่ แล้วก็บีบคุยไปเรื่อยอย่างเงี้ย
อุ้ย
บีบไปเรื่อยอย่างเงี้ย บีบไปเรื่อย
เต็ม
บีบค่อยๆบีบไปเรื่อยนะมันจะช็อกขึ้นมานะ บีบไปหมุนไปบีบไปหมุนไปนะครับบีบไปหมุนไปนะ
อุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคน มันเริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วเห็นไหมทุกคนเห็นไหม
บีบบีบแล้วหมุนนะบีบบีบบีบดิลูกบีบบีบแล้วหมุนบีบไปเรื่อย
เห็นไหมโมยอ่ะ
บีบไปเรื่อยบีบแล้วหมุน
เห็นไหมทุกคนเห็นไหม
นี่เป็นน้ำแข็ง
บีบไปเรื่อยแล้วหมุนลูก
น้ำโหเดี๋ยวกระโดดหน้าอีกหรอก
น้ำโมน้ำโมออกมาลูกน้ำโมมาลูกเดี๋ยวมันขึ้นหน้าลูก
ถ้าเราทำอะไรมันก็แบบจะไอเนี้ยกระเด็นออกมา
บีบไปเรื่อยบีบไปเรื่อยมันจะเป็นวุ้นบีบไปเรื่อย
น้ำโม เฮ้ยทุกคนมันได้แล้ว
บีบไปเรื่อยนะมันจะเป็นวุ้นนะ
มันได้แล้วนิดเดียว
มันจะไปเริ่มเป็นวุ้นเลยไหม
อืม
บีบไปเรื่อยนะครับบีบไปเรื่อยนะ
ได้กล้ามแน่ทุกคนดูดิ
บีบไปเรื่อยนะครับลูกบีบไปเรื่อยเลยนะเนี่ยเริ่มเป็นวุ้นแล้วนะครับ
เห็นปะ
เห็นป้าเริ่มเป็นวุ้นแล้วเริ่มเป็นสเลอปี้แล้วเริ่มเป็นสเลอปี้แล้วนะครับ
อุ้ยน่ากินอ่ะ
เนี่ย
เราต้องเอาแก้วไปแช่เย็นในช่องฟิตก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอา น้ำมาเท
ให้ตัว
จะเป็นน้ำอะไรก็ได้นะจะเป็นน้ำเขียวน้ำแดงน้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่อะไรสไปซ์ได้หมดนะแล้วก็เอามาใส่เพื่อทำเป็นสเลอปี้นะครับ
ทำ
หนูก็กินเลย
เรากินได้นิดเดียว
บีบไปเรื่อยนะพี่ให้เป็นวุ้นเลยให้เป็นอีกนะเป็น
เห็นแล้ว
หนูก็ปีอีก
วุ้นแล้วนะครับ เป็นอีกลูกเอาให้ได้อีกให้ได้อีกนั้นเราอย่าเพิ่งลูกให้ได้ให้แข็งกว่านี้
โอ้
ให้แข็งตัวกว่านี้ลูกบีบไปเรื่อยนะบีบไปเรื่อยบีบไปเรื่อย
ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้ว
บีบไปเรื่อยนะ บีบไปเรื่อยเลย
ทุกคนดูดิมันได้แล้วอ่ะ
อะไรเดี๋ยวเปิดฝาดู
หนูกินเลย ฮัม
ให้ใช้ต้องใช้แรงบีบนิดนึงนะ
ปวดมือเลย
เริ่มไปเซอร์เบียนะ
จะหนูทำเอง
หนูลองบีบลองบีบดิลองบีบดิ
เอามาบีบดิ
ค่อยบีบค่อยบีบแล้วบีบ
ไม่พูดทำไม่
ค่อยบีบลูกค่อยบีบ
ทำแบบนี้ บีบบีบดิบีบ
บีบดิลูกบีบไงบีบบีบกำบีบกำบีบก้อยกำป้อยกำป้อยอะลูกบีบกำป้อยอะลูกกำป้อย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 อย่างเงี้ย
บีบสิ บีบไม่ออกนะว่าบีบไม่ออก
อะไรบีบอย่างเงี้ยบีบพี่มนต์อะดูพี่มนต์เห็นไหม ให้นโมทำเองลูกให้นโมทำเองอะไร กำป้อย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 อย่างเงี้ยลูก โอเค เราเปิดฝาดิลูกเปิดฝาดิเปิดฝาหมุนเปิดฝาออก
มัน
น่ากิน
เป็นยังอ้าวช้อนลองช้อนตักดูสิเป็นยัง
เดี๋ยวลอง
หนู
หมายลองตัก
เดี๋ยวพี่วันทำให้ก่อน ได้เลยทุกคนเป็นแล้ว
นี่นะครับเป็นเทอร์บี้แล้วนะครับดูนี่
ดิเนื้อแบบว่านิ่มมาก
เนียนมากเลยครับ
หนูก็กิน
อ่ะใครลองก่อนนะโมลองก่อนอ่ะ
นโมกินนิดเดียวนะโมอย่ากินเยอะนะลูกนะ
มันเป็นโค้ก อร่อยไหม
นโมเอานโมลองชิมดิเป็นไง
อ่ะตามพี่มน
กินได้นิดเดียวได้กินเยอะนะครับลูกเดี๋ยวไม่สบาย
อืม
ไหนมันนิดเดียวไงลูกไหนนิดเดียวไง
อร่อย
นิดเดียวกินได้ไม่เยอะลูก
เอ๊ หกเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก มันแบบอร่อยมาก
นี่เป็นสครับบี้อย่างนี้เลย
นิดเดียวกินหลายรอบแล
นิดเดียวเยอะเยอะนิดเดียวให้น้องกินนิดนึง
้ว
โอเคพอแล้วลูกพอแล้วนะพอละ พอแล้วให้พี่มนต์กินหน่อยหนึ่ง พอแล้วครับโอเคคลิปนี้เราทำได้แล้วนะดูนะดูนะครับดูนะเพื่อนๆดูนะนี่เพื่อนๆนโมมนดูนะนี่นะครับเป็นวุ้นออกมาอย่างนี้เลยนะเห็นไหม เป็นวุ้นอย่างนี้มาเลยเห็นไหมนี่ นี่วุ้นขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับโอเคสวัสดีก่อนครับสวัสดีก่อนปิดคลิปก่อนสวัสดีครับลูกสวัสดีครับแค่นี้นะรีวิวเรารีวิวไว้แค่นี้นะครับรีวิวให้ดูแค่นี้นะครับเดี๋ยวเด็กๆจะกินโค้กกันแล้วนะครับโอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย